เห็นเงินคำปั๊มแก้วมันเป็นของล่อตาล่อใจ ตกไปมือผู้ใด มันถ้าบ่ได้เขียนชื่อไว้ มันก็เป็นของเพิ่น ตามที่หมอลำเสียงวิหคถืกลูกน้องในวงไปขโมยเอาเงิน 200,000 บาท แล้วก็มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นได้โพสต์ออกมาเตือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าคนที่เอาเงินไปเขาสิเอาเงินไปในเจ้าของบ่ หรือว่าเขาได้เงินไปแล้ว บ่รู้ว่ามีหลักฐานบ่ บ่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดบ่ตอนที่เขาเอาไป หรือว่าเป็นการไปรู้ว่าเอาไปแต่บ่มีหลักฐาน รู้แต่หลักฐานไม่พอ หรือจั่งใด จั่งลุงเอกจั่งได้ออกมาโพสต์ การที่ไปแจ้งความ ไปแจ้งความ มันคือระบบกล่าวหา การกล่าวหาคนต้องมีหลักฐาน พยาน ทั้งพยานทั้งหลักฐาน ที่สำคัญคือหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปไว้ อิหยังประมาณนี้ แต่ถ้ารู้ว่าคนนั้นเอาไป คือขึ้นไปเทิงรถ มีแต่คนนี้แหละขึ้นไปเทิงรถนอน หม่องที่เก็บเงิน แต่บ่มีหลักฐาน ว่าแต่คนนี้บอกว่า ข้อยเห็นบักนี่ล่ะขึ้นไป ข้อยเห็นอีนางนี่ล่ะขึ้นไป วับๆ แวบๆ อยู่เลาะหั่น เขาเป็นคนเอาแน่นอนจั่งซี้ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ แต่ถ้าไม่มีหลักฐานว่าเงินอยู่ในมือของเขา ถ้าเขาเอาไป ถ้าจับได้ทันที เขาบ่ทันเคลื่อนย้ายเงินออกจากบริเวณนั้น ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเขาเอาไปซ่อนหม่องอื่น ถ้าเขาเอาไปที่อื่น รับรองเลยว่าไม่มีหลักฐาน กะสิเอาผิดเขาบ่ได้ จั่งเกิดลุงเอกจั่งได้มาโพสต์แบบนี้แหม คุณย่าก็สงสัยอยู่ว่า แสดงว่าบ่ได้เงินคืนแม่นบ่ หลักฐานบ่เพียงพอใช่ไหม ศูนย์ สู เงิน 200,000 เนาะ สิปล่อยไปได้ง่ายๆ อยู่ติ ฟังอ้ายเล่าเว้าแล้ว อ้ายฟังเล่าเว้าแล้ว จุกขึ้นทันที ขอให้ตำรวจใจดีกับเฮา แล้วก็โชคเข้าข้างคนดี คือจั่งหล้าเด้อ ศูนย์ เอ๊ะ หรือจั่งใด หรือบ่มีหลักฐาน หรือจั่งใด โอ้ จะฟ้าวตีไปล่ะ แต่ก็ออกมาโพสต์แบบนี้ เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วเด้ หรือว่าไม่มีหลักฐาน ถ้าบ่มีหลักฐานก็จับเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิสูญเงิน 200,000 ไป ก็สิได้แค่ไล่ออก กับคนที่เอาไป คือเลี้ยงกันบ่ได้อยู่แล้วล่ะพี่น้อง บ่สามารถเฮ็ดงานได้อยู่แล้ว คนที่เอาไปก็ มันเป็นเงินจำนวนหลายแฮง 200,000 นี่ ป๊าด ถ้าเป็นเฮ็ดงานโดนได้ซะสิเก็บได้ แต่มันก็หมดเป็นถ้าคุณใช้บ่เป็น มันเป็นเงินฮ้อน เป็นเงินลักมา มันเป็นโทษกับผู้เอาไปอยู่แล้ว แล้วก็บาปพร้อม รับรองเลยว่ามันตีคืน บาปตีคืนเจ้าแน่นอน ประการแรกคือเจ้าตัดทางเจ้าของทำมาหากิน เจ้าได้ไป 200,000 มันหลายแหละสำหรับเงินที่ 200,000 ที่หายไป แต่มันถ้าตัดอนาคตในการที่สิอยู่กับหมอลำเสียงวิหค ทำงานไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ มีกินมีใช้ไปตลอดฤดูกาล จนกว่าเสียงวิหคสิ ถ้าอยู่หั่นดีๆ อะ ก็มีกินมีใช้ ไม่รู้ว่าคนที่ไปขโมยเนี่ย เดือดร้อนเรื่องเงินประการใด ไม่รู้เหมือนกันว่า หรือว่าติดการพนันหรือจั่งใด จั่งได้มาลักเงินหัวหน้า ลักเงินคนอื่นก็บ่หลายอะนะ เงินหัวหน้าเขาเจ้าน่าสิเป็นเงินที่เขาเจ้าภาพมาจ้าง บ่ทันได้ไปเก็บ บ่ทันได้เอาไป คือมันยังอยู่นั่ง เจ้าภาพมาจ้างหลังเวที คุณย่าคิดว่าต่อไปนี่ อิเล็ก ฝ่ายบัญชี ฝ่ายอะไรทำไมเนี่ย การโอนเงินโอนอะไร มันโอนเป็นเข้าบัญชีเลยก็ได้ ถ้าเจ้าภาพมามัดจำ ให้เพิ่นโอนเข้าบัญชีเลยก็ฮั่งแต่สิดีคัก บ่ต้องถือเงินสดสำหรับครั้งต่อไปนี่เนาะ ไม่ต้องถือเงินสด ให้เจ้าภาพ ถ้าเพิ่นโทรมาสิจ้างหลังเวทีอะ ให้เพิ่นโอนบัญชีเข้าบัญชีเลย ก็น่าสิเป็นการเซฟที่ดี ไม่ต้องมีเงินสดในหลังคณะ มันอันตราย เพราะว่าคนมันเป็นคนจำนวนหลาย แล้วก็ถ้าไปคนที่เอานี่น่าสิรู้สไตล์การเก็บเงิน ว่าวางไว้หม่องใด ต้องแนมหลายมื้อแล้วไหม ต้องแนมไหม พอเห็นเจ้าภาพมานี่ปุ๊บก็เลยสะกดรอยเลย แล้วรถนอนน่ะ ลูกน้องพ่อจ๋าก็จะให้คนนั้นคนนี้ สามารถขึ้นได้หลายคนน่ะ โดยเฉพาะเวลาแสดงนี่นะ บ่น่าสิมีคนอยู่ หรือไม่ก็ต้องมีคนเฝ้ารถหนึ่งคน ให้ผู้ใดก็ได้ไปนอนอยู่เทิงรถหั้นเลย บ่ต้องลงไป อันนี้ก็เป็นการวัวหายล้อมคอกแหละ มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ แต่ครั้งต่อไปน่าจะบ่ให้มี ถ้าบ่ให้มี เอามาล้อมคอกไว้ก็ยังดี ดีกว่าปล่อยไปซื่อๆ ประการแรกคือให้เจ้าภาพที่มาจ้างงานหลังเวที ให้โอนเงินเข้าบัญชีเลย นี่ก็สิดีแนวหนึ่งอยู่ ประการที่สองคือต้อง ถ้ามีเงินสดอยู่ในรถ ต้องมีคนเฝ้า ต้องมีคนเฝ้า เพราะว่าถ้า หรือไม่ก็คนที่จำกัดคนที่สิสามารถขึ้นไปเทิงหั้นได้ คือแบ่งเขตระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องโดยสิ้นเชิงเลย ต่อไปก็น่าสิเป็นประการนี้แหละ คือน่าจะ เพราะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ บ่รู้ว่าแอบแฝงเข้ามาบ่ ทำท่าเข้ามานู่นนี่นั่น เพื่อสิหาโอกาสที่สิขโมยสิ่งของสิ่งมีค่าบ่ เพราะว่าเงินหมอลำส่วนมากสิเป็นเงินสดนะคะ เพราะว่าเอฟซีสิมาให้ทิปเงินสดหน้าเวที อันนี้ก็เป็นการเสี่ยงต่อการถูกขโมยคือกัน แล้วโดยเฉพาะมันน่าเจ็บใจคือคนไทเดียวกันมาลักของกัน คนในวง ลูกน้องในวงมาลักของหัวหน้า วงอื่นรู้เห็นแต่ว่าเป็นคนอื่นทำท่าเป็นเอฟซีแล้วเข้าไปหลังเวทีแล้วไปลักของ ไปลักทรัพย์สิน ได้ยินแต่แบบนี้ แต่นี่ ลูกน้องเจ้าของเป็นคนลัก มันเจ็บปวดหลายกว่ากันอยู่ คนลัก มันมองหน้ากันบ่ติด มันเฮ็ดงานนำกันบ่ได้อยู่แล้ว แต่เงินที่สูญเสียไป มันสิเอาคืนได้บ่ ก็น่าเสียดายเงินอยู่นะคะ 200,000 บาท คือเยอะมาก คือเป็นเงินค่าใช้จ่ายของวง คือเล่นฟรีมื้อหนึ่งเลยอะ งวดหนึ่งเลย งานนั้นเล่นฟรีเลย เพราะว่าถ้าเหลือแสนเศษๆ นี่ บ่คุ้มค่า มันขาดทุนอยู่แล้ว ถ้าโดนขโมยไป 200,000 ถือว่าขาดทุนเลย ไม่รู้ว่าขาดทุนกี่งานนะคะ ไล่ถ้าเฉลี่ยหลายงานก็แล้วกัน คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ